ครับผม
มูลค่าความเสียหายตกอยู่ประมาณ 80 ล้านบาท
ใช่แต่
ตอนนี้เพิ่มขึ้น
ที่เรียนว่าไม่ได้ปรากฏ
ครับ
ให้ไปแจ้งความที่เราไปสืบสวนเราเจออย่างเงี้ยที่ผมนำเรียนเมื่อกี้โดนไป50,000
ค่ะ
60,000 40,000ไม่กล้าแจ้งนะครับ
ครับ
ค่ะคือน่าสนใจนะคะอาจารย์แต่อย่างที่บอกไว้ว่าเราตั้งเป้าว่าอันนี้คือรูปแบบวิธีการที่ทำให้เราได้รับทราบว่าพวกแก๊งมิจฉาชีพเขาทำยังไงแต่ว่าวิธีการในการป้องกันตัวอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันต้องยกยอดไปสัปดาห์ต่อๆไป
โอ้โห เป็นเรื่องที่วุฒิสภาเนี่ยร่วมมือกับปปง.และก็ทาง
ตำรวจครับผม
ตำรวจ
กองปราบปราม
ค่ะ
กองปราบปรามบอกว่าเรื่องอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ผู้บริโภคถูกละเมิดผู้
กองปราบปรามแล้วก็
ค่ะ
บริโภคถูกโกงกันเราเลยต้องทำเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วคิดว่าช่วงหมายความสัปดาห์หน้า
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีมาตรการในการระมัดระวังป้องกันและปราบปราม
ถูกต้องครับ
นะครับ
ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะคะนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมไทยไม่ควรมองข้ามวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณชาญชัย พงษ์พัฒน์สอนผู้อำนวยการสำนักภารกิจพิเศษสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นะคะที่มาเล่าข้อมูลให้ได้รับทราบกันว่าเวลานี้แก๊ง
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอาจารย์ครับยินดี
ครับ
มิจฉาชีพหลอกลวงยังไง
ครับยินดี
แม่สัปดาห์นี้ห้ามสัปดาห์หน้านี้ห้ามพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะเป็นเรื่องที่เราจะรู้เลยว่าจะมีวิธีการระมัดระวังป้องกันและปราบปรามอย่างไร
บ้าง ค่ะ ค่ะ
อย่างเด็ดขาดครับ
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงวันนี้หมดเวลาของตีกลองร้องทุกข์แล้วนะคะอาจารย์วันชัยสอนศิริคุณชาญชัย พงศ์ภัสสรดิฉันณัชชารีพัฒนาวงศ์โภคีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ